เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRzเกม Minecraft นั่นเองครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการทำคอลเลกชัน mini biome ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแมนชั่นนะครับคือแมนชั่นมันใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับถึงจะเป็น mini biome แต่ก็ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับนั่นก็คือ11 คูณ 11นั่นเองครับผมมาอย่างแรกเราก็จะวางไปก่อนเลยนะครับประมาณตรงไหนดีวะเนี่ยเริ่มจากตรงนี้แล้วกันครับมานับไป11นะครับ11ตรงนี้โอ้โหกินพื้นที่เยอะจริงนะเนี่ยมาเรื่องเอาต้นไม้นี่ออกก่อนใช้พื้นที่เยอะจัดเลยครับทีนี้เราก็จะสับขวานไปเลยนั่นเองนะครับมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นgrass นะครับผม grass block เรียบร้อยนะครับอย่างต่อไปคุณผู้ชมนั่นคือการปิดขอบนั่นเองด้วย spruce trapdoor นะครับนี่ปิดไปเลยครับผมเพื่อความสวยงามนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นการสร้าง mini biome ที่แบบใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาแล้วนะครับ อันนี้แบบคือปกติเนี่ยใหญ่สุดมันจะแค่แบบ9คูณ9ใช่ไหมอันนี้คือแบบ11คูณ11ไปเลยนะครับใหญ่จะจัดเพราะว่ามันเป็นคฤหาสน์ด้วยนะฮะมันก็เลยแบบใหญ่นะอย่างแรกครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะวางหญ้าขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็วางล้อมรอบไปครับผมฟืบจัดไปนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะวางเป็น2เลยนะครับด้านหลังเนี่ยวาง2มาแบบนี้ครับเอาล่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอย่างต่อไปตรงนี้เนี่ยขุดออกครับฟืบอันนี้จะเป็นแบบทำเป็นแหล่งน้ำนิดนึงนะครับ dark forest บางทีมันก็จะมีแบบบ่อน้ำใช่ไหมล่ะเราก็จะใส่เพิ่มเพื่อความสมจริงนะฮะนี่ตรงนี้ก็แบบเปลี่ยนเป็นทรายนิดหน่อยนะครับฟืบใส่เข้าไปแล้วก็น้ำครับผมไม่ได้ไม่ใช่ใส่น้ำนะครับแบบนี้โอเคได้อยู่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยขนาดพื้นที่ของคฤหาสน์นะครับอย่างแรกเลยนะครับเอา cobblestone มาก่อนครับนี่วางตรงนี้ไป8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยต่อมา4นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น6นะครับผม2 3 4 5 6ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ต่อมานิดนึงโอเคเราก็จะวางให้มันมาประกบกันแบบนี้นะครับโอเคครับผมและเราก็จะปูไปเลยนะครับฟืบจัดไปชั้นแรกก็จะเป็น cobblestone ของเรานั่นเองนะครับเอาล่ะผู้ชมอย่างต่อไปนะครับนี่เราจะวางเสาขึ้นมานะครับเป็นเสาแบบ cobblestone wall นะครับขึ้นมาเป็น3บล็อกนะครับผมนี่ขึ้นมาแบบเป็นตรงมุมนะครับฟืบออกขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมจัดไปประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราใช้บันไดเนี่ยคุณผู้ชมวางแบบแนวนี้นะครับนี่ให้มันเหมือนมีช่องว่างนะครับผมก็คือแบบในแมนชั่นเนี่ยมันจะมีหน้าต่างใช่ไหมแล้วก็ใช้เนี่ยแทนหน้าต่างครับเห็นบ้านเนี่ยมันจะเป็นช่องๆนะครับถ้าเราวางต่อมาแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตรงมุมนี้ก็วางปิดไปแบบนี้นะครับโอเคเราก็จะวางแบบนี้ไปรอบๆเลยนะครับวางวนไปฟืบเข้ามาแบบนี้ครับผมเอาล่ะประมาณนี้คุณผู้ชมชั้นที่2เนี่ยเราจะวางเป็น cobblestone ไปฮะฟืบถมไปเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยแล้วก็ชั้นต่อไปเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับวางแบบตรงมุมไว้แป๊บนึงฟืบประมาณนี้แล้วกันและเราก็จะวางบันไดต่อมาเหมือนเดิมครับนี่ให้มันมีช่องเป็นแบบหน้าต่างนะครับผมฟืบหลังจากที่วางเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะปิดด้านในไว้คุณผู้ชมผมชั้น cobblestone นี้ไปนะครับฟืบแล้วก็เราก็จะเอาเป็นแบบบันไดคุณผู้ชมนี่ปิดแบบนี้มาครับฟืบคือตามรอยที่เราวางเลยนะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมต่อไปเราก็จะปิดหลังคาและปิดไปครับเอาให้เนียนกริบเลยนะฮะเรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับตัวแมนชั่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างต่อไปฮะเราก็จะตกแต่งด้วยแบบอย่างแรกเลยอันนี้เนี่ยจะเป็น diorite wall นะครับก็ถามว่าใช้ทำอะไรนะคือเป็นเหมือนแบบตัวแทนของเห็ดนะครับนี่เห็ดแดงนะครับจัดไปคือป่านี้มันจะเป็นป่า dark forest ใช่ไหมล่ะก็มันจะมีเห็ดแดงเยอะครับเราก็จะวางให้มันเนียนๆไปแบบนี้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้น่าจะพอต่อไปครับผมเดี๋ยวหญ้ามาด้วยนี่วางเพิ่มไปแบบนี้นะครับปึ๊บเป็นป่าเนี่ยแล้วก็ต้องมีต้นไม้ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เป็นแบบรั้วนะครับผมแล้วก็นี่ dark oak leaf ครับผมทำเป็นเหมือนแบบต้นไม้นะครับนี่วางไป ฟืบวางเพิ่มไปแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับเอาให้แบบดูแบบมีสีเขียวๆเยอะๆเอาล่ะก็ค่อนข้างสวยงามเลยฮะจังหวะนี้น่าจะขาดพวกหญ้าไปนิดนึงนะครับเพิ่มหน่อยแล้วกันและก็เรียบร้อยครับผมสำหรับ mini biome ของเรานะครับนี่แมนชั่นของเรานะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปสร้างดูได้นะครับไอพวก mini biome เนี่ยสร้างไว้แล้วมันสวยมากเลยนะนี่เป็นคอลเลกชันของเรานะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าเฉพาะ300 IQ บวกเนี่ยถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับผมก็จะเป็นแบบปัญหาในการข้ามมาก่อนที่ห่างไป12บล็อกนะครับมาอย่างแรกก็จะเป็นฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับฟึบโอเคครับผมซึ่งของที่เราจะมีเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นแบบตามหน้าปกเลยนะครับมาแล้วก็พื้นที่12บล็อกใช่ไหมเราจะต่อห่างไปครับเอาล่ะแล้วก็เป็นเกาะจุดหมายปลายทางนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบให้ของอะไรดีวะเนี่ยของที่มีค่ามากๆนะครับอย่างเช่นเนื้อหมูแล้วกันนะครับนี่เนื้อหมูแบบเป็นของมีค่ามากๆเลยนะครับคือแบบเราหิวไงอยากมากินนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองแก้ไขปัญหานี้ดูดีกว่านะครับนี่เคลียร์ของแล้วก็เป็น survival นะครับว่าลืมมาหนึ่งมันต้องมีกล่อง craft ด้วยนี่หว่า <laughs> ลืมมาเลยฮะวางกล่อง craft ไว้นะครับแล้วก็โอเคแค่นี้แหละมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกครับผมของที่เรามีให้ก็จะมีแบบมีเตาเผาด้วยเนาะแล้วก็ต้องแบบฉลาดเกมโกงนิดนึงนะครับนี่วางไว้ตรงนี้ผมจะได้แบบช่วยต่อได้นะแล้วก็มีให้เผานะครับผมอย่างแรกก็แบบเผา copper ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับจัดไปเอ้ยแบบนี้มันไม่ได้เหรอแล้วถ้าเรามาแตกเป็นแบบนี้นะครับก็คือมี12ใช่ไหมแล้วก็เผาไปครับผมแล้วก็ทีนี้นี่2บล็อกนี้นะครับขาดไม่ได้เลยเอามาช่วยต่อด้วยครับผมเป็นการแบบย่นระยะห่างนะครับคือถ้าเราเล่นแบบแนวนี้เนี่ยเราใช้วิธียังไงก็ได้นะให้เราแบบข้ามฟากไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่มีคำว่าโกงนะฮะ copper ทั้งหมด12อันเนี่ยเอามาทำอะไรดีวะเดี๋ยวขอลองก่อนเปิดกล่อง craft นะครับเอาล่ะมีอะไรบ้างนะครับผมเฮ้ยอันแน่ lightning rod นะครับผมไอ้เจ้านี่แหละเจ๋งสุดแล้วนะครับซึ่งก็มี12อันแสดงว่าทำได้4นะครับก็ไม่รู้จะผ่านได้เปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อนนี่ฮะมองอันนี้จากวิวไกลนะครับสวยจริงเลยว่ะแมนชั่นของเราโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็เผาเสร็จแล้วนะครับนี่12อันแล้วก็วางลงมาแบบนี้นะครับเราก็จะได้เป็น lightning rod นะครับผมอย่างแรกเลยขอลองวางก่อนไปครับอันแรกครับผมอันที่2นะครับอันที่3ไปเฮ้ยจะไปได้ป่าวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยมันน่าจะไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวแบบเรามาฉลาดเกมโกงซะหน่อยดีกว่ามาเราจะขุดกล่อง craft ไปด้วยฮะก็มาดิครับขอหน่อยได้ป่าวะเก็บก่อนพยายามเก็บฮะฟึบเข้าตัวเอ้ยไม่เข้าอ่ะแล้วถ้าเป็นกล่องอ่ะเก็บได้ปะแค่นิดเดียวก็ยังดีขอหน่อยเฮ้ยช้าเรียบร้อยได้มาแล้วครับเราก็จะต่อไปแบบนี้ครับผมเอาล่ะได้แล้วครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้โอเควิ่งกระโดดครับผมเรียบร้อย <laughs> ข้ามมาได้แล้วครับนี่แล้วเราก็จะได้เนื้อจำนวนมหาศาลนะครับโอเคใช้ได้อยู่นะคือแบบไม่รู้วิธีนี้นะถูกจริงไหมนะครับแต่แบบก็ฉลาดเกมโกงนิดหน่อยครับผม <laughs> ก็คือแบบยืมบล็อกข้างหลังกลับมาช่วยนะครับมันก็ใช้ได้อยู่นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าปกอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเลเวลไหนของ pickaxe นะครับถึงจะขุดบล็อกแบบ1วิแตกนะครับผมนะคือแบบความเร็วระดับขั้นสุดยอดนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าผมเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะครับนี่ผมก็เตรียมไว้แล้วฟืบเพียบเลยครับก็เดี๋ยวผมจะเสกแบบ pickaxe มาทีละระดับเลยนะครับนี่อย่างแรกก็ผมก็จะเป็นแบบnetherrack นะครับเดี๋ยวลองวางเพิ่มก่อนฟืบประมาณนี้นะระดับของ netherrack เนี่ยก็คือแบบ efficiency 2นะครับผมไหนลองดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับเสกมาดิครับนี่ efficiency 2นะครับเอาล่ะ survival นะครับขุดไปครับฟึบจริงด้วยนะครับดูเด่นปะขุดแบบวิดีโอแตกนะครับนี่แบบความเร็วขั้นสุดยอดในการทำลายบล็อกแต่ละบล็อกนะครับคือมันไม่เท่ากันนะต่อไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับ3นะครับโยนไปเปลี่ยนเลขตรงนี้เป็น3ครับผมเอาล่ะมาก็จะเป็นมีน้ำแข็ง2แบบนะครับแล้วก็ magma block นะครับไหนดูซิจริงหรือเปล่าขุดไปครับเอ้ยใช่ว่ะขุดไปอีกครับเรียบร้อยครับผม1วิแตกนะครับเอาล่ะปะ ต่อไปอันนี้จะเป็น sandstone นะครับผมซึ่งใช้เลเวล4เลยเหรอเฮ้ยมันแข็งมาอีกระดับหนึ่งนะเนี่ยมาเดี๋ยวดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับ1วิแตกครับผมขุดไปดิครับเอ้ยของจริงคุณผู้ชมดูดิก็คือแบบพวกนี้เนี่ย1วิแตกเลยนะครับเอาล่ะต่อไประดับ6ครับผมจะมีบล็อกอะไรบ้างเนี่ยหินเหรอบะซอลนะครับ amethyst ด้วยเหรอ blackstone นะครับแล้วก็แบบไอพวกนี้นะครับเอาล่ะเลเวล6ยังงั้นเหรอก็ลองดูดิครับว่าจริงหรือเปล่านะครับมาไล่เลยนะปึ๊บขุดไปแบบนี้ครับอันนี้คือแบบคลิกซ้ายค้างเลยนะขุดไปเฮ้ยได้หมดเลยว่ะวิเดียวแตกหมดเลยฮะไอพวกนี้เนี่ยสำหรับอย่างต่อไปเลเวล8นะครับก็จะเป็นบล็อกที่แบบแข็งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับพวกอิฐนะ cobblestone ด้วยเหรอแล้วก็ควาด้วยนะครับมาไหนดูซิเลเวล8ฮะแข็งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับขุดไปเดพวกอิฐครับผมปึ๊บนี่1วิแตกจริงด้วยนะครับไอพวกนี้เนี่ยต่อไปจะเป็นเลเวล9นะครับก็จะมีน้ำแข็งนะครับซึ่งนี้มันจะเป็นแบบ blue ice ปะcopper นะครับพวกแร่ทองแบบแร่เพชรเหรอ nether quartz ด้วยเหรอฮะเดี๋ยวลองดูแล้วกันมาปึ๊บขุดไปครับ1วิแตกจริงด้วยนะครับดูดิเรียบร้อยครับผมต่อไปเป็นเวล10นะครับก็จะเป็นแบบว่าเตาเผาเหรอ observer นะครับแล้วก็ไอ้บล็อกเนี่ยที่เอาไว้แบบบอกทางป่ะน่าใช่นะครับมาไหนดูซิว่าจริงหรือเปล่าขุดไปครับไล่ลงมาแบบนี้เลยนะฮะเรียบร้อยครับผมเลเวลนี้ก็จะเป็นแร่เพชรว่ะ emerald แล้วก็ iron นะครับอันนี้จะเป็นแบบหินที่แข็งกว่าปกติด้วยนะไอ deepslate อะมาเดี๋ยวเราขุดดูซิจัดไปครับฟึบ1วิแตกเหมือนกันนะครับต่อไปนี่ skip มาเป็นเวล30เลยครับโอ้โหโคตรโหดเลยอะไรจะแข็งขนาดนั้นนะอันนี้มันจะเป็นแบบแร่ที่เอาไว้ไปเผาทำเป็น netherite อีกทีหนึ่งนะครับแต่จำชื่อไม่ได้ว่ะมันว่าเราขุดดูเลยแล้วกันนะครับนี่จัดไปฟึบโอ้โหนะ1วิแตกจริงเหรอ Ancient Debris นะครับนี่ก็จะเป็นแร่ที่แบบโอ้โหแข็งโคตรนะครับเดี๋ยวลองเป็นแบบไม่มี efficiency แล้วไหนดูซิอันนี้ธรรมดาเลยนะครับขุดไปโอ้โหดูดิโคตรช้าครับแต่ว่าพอถึงเวล30นี่1วิแตกได้เลยนะฮะและต่อไปผมก็จะเป็นแบบแข็งที่สุดแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเวล39เลยนะจัดไป39นะครับเสกมาโอเคซึ่งอันนี้ก็จะมีแบบ obsidian นะครับผมบล็อก netherite แล้วก็ crying obsidian นะครับไหนดูซิว่าจริงหรือเปล่าขุด obsidian ก่อนเลยครับหลุดไปแล้วนะ netherite เรียบร้อยโอ้แตกหมดครับก็คือแบบระดับที่แข็งที่สุดก็จะเป็น4บล็อกนี้ไม่ใช่ดิ3บล็อกนี้นะครับแต่แค่นี้เนี่ยวางให้มันดูเต็มไม่เฉยนะเอาล่ะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่า Wandering Trader แบบ Launcher นะครับก็คือแบบเครื่องยิงWandering Trader นะครับเอาล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูดีกว่าบอกเลยว่าโหดแน่นอนนะครับผมมาสร้างตรงไหนดีวะตรงนี้เนาะอย่างแรกเราก็จะขุดแบบเป็นตัวบวกก่อนนะครับนี่แบบนี้นะครับผมตัวบวกเสร็จแล้วก็ขุดลงไปบล็อกหนึ่งนะครับฟึบขุดไปแบบนี้แล้วก็ทีนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยเราก็จะขุดไปครับถามว่าทำไมต้องขุดแบบนี้นะครับก็คือแบบนี้เราจะยัดdispenser เข้าไปนะครับเอาให้แบบครบหมดทุกด้านอ่ะเพราะว่าเราจะปล่อยสุดยอด TNT ออกมานั่นเองนะครับผมอย่างแรกก็วางแบบนี้ก่อนเลยฮะวางแบบนี้เสร็จก็ผมก็วางต่อเลยเป็นด้านไหนก็ได้นะเอาจริงเนี่ยปึ๊บวางมาฮะเอาล่ะประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับก็คือแบบมันจะเป็นเครื่องปล่อยแบบ TNT ออกมานั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยวางdripstone ไว้ตรงกลางนะครับเพื่อแบบเป็นการคั่นน้ำไว้นะครับนี่เราจะวางน้ำไว้4มุมนะครับปึ๊บให้มันแบบไหลมารวมตรงกลางนั่นเองแล้วก็ทีนี้เนี่ยภารกิจที่ยากที่สุดเลยครับไม่ใช่ยากที่สุดดิเหนื่อยนะครับเพราะแบบเราต้องยัดTNT ให้หมดเลยฮะนี่เอาล่ะซึ่งตอนนี้ผมใส่เสร็จแล้วนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนรอบๆนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ใส่เป็น stone ไว้นะครับจะได้แบบสวยๆนะครับผมเอาล่ะขั้นตอนต่อไปฮะเราก็จะวางแบบ redstone เนี่ยเชื่อมมาครับผมปึ๊บเชื่อมมาให้หมดเลยเฮ้ยเจ้าแมวระวังตายเนี่ยเครื่องที่อันตรายมากๆเลยนะเจ้าแมวเนี่ยโอ้โหมันอาจจะโดนลูกหลงได้นะครับแต่แบบช่วยไม่ได้ว่ะถ้ามันไม่ออกเนี่ยต่อไปก็จะเป็น Wandering Trader ครับผมจัดไปเอาล่ะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเตรียมน้ำยาให้มันก่อนเป็นแบบว่า slow นะครับมันจะได้แบบไม่ขยับอะไรเงี้ยเนาะประมาณนี้น่าจะได้แล้วครับวางปุ่มไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันครับแปะไปเอาล่ะ Wandering วางไว้ตรงกลางเลยนะครับโยนน้ำยาไปเฮ้ยช้าโดนหรือเปล่าน่าจะโดนนะครับเอาล่ะมาพร้อมยัง3 2 1กดปุ่มไปเลยครับนี่ TNT ออกมาแบบมหาศาลนะครับรวมมันตรงกลางแบบนี้แล้วก็ระเบิดไปครับโอ้โหบินไปไหนวะน่ะไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามารอดูตอนมันตกมาดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับผมแต่มันน่าจะขึ้นไปสูงมากเลยเนี่ยฮัลโหลยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเฮ้ยตกมาแล้วปุ๊บตายเลยฮะเป็นเครื่องที่แบบโหดร้ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองใช้งานดูดีกว่ามากดปุ่มนะครับปุ๊บแบบนี้ครับผมแล้วก็อยู่ตรงกลางไว้ไหนดูซิมันจะไปขนาดไหนนะครับบินไปดิครับโอ้โหขึ้นมาครับตรงนี้500เลยครับโอ้โห570เลยนะดูดิขึ้นมาสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ตกมาแบบนี้ผมซึ่งถ้าเป็น survival นี่คือตายไปแล้วนะฮะปึ๊บตกลงมาแบบนี้นะครับผมเครื่องนี้มันสุดดีว่ะผู้ชมผมชอบว่ะเดี๋ยวเราไปลุงวิลเลเจอร์ดูดีกว่านี่วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็ปาน้ำยานี้ไปเฮ้ยฉาไหนดูซิว่าลุงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับลุงอยากลองบินหรือเปล่าฮะบินไปลุงปึ๊บ เฮ้ยตายปะเนี่ยคือน้ำยานี้เนี่ยมันมี resistance อยู่นะครับแต่แบบไม่รู้ว่าลุงมันจะรอดหรือเปล่านะอ่ะปาไปเฮ้ย2ตัวเลยเหรอจะรอดหรือเปล่าไอ้พวกลุงเนี่ยเรียบร้อยฮะติดกับครับผมระเบิดไปเฮ้ยเหมือนมันตายเลยคุณผู้ชม <laughs> เหมือนจะไม่รอดนะหรือมันขึ้นไปจริงวะอ๋อนี่รอดอยู่วะผมแต่ว่าตกมาปุ๊บก็ไม่รอดนะฮะหนีตายครับผมก็จะเป็นเครื่อง boost ที่แบบเอื้อเนี่ยเห็นปะแรงจริงฮะถ้าเป็นแมวนี่คงไม่น่ารอดจริงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวแมวมันน่าจะรอดดิเพราะว่าแบบมันไม่มี fall damage นี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองสักแบบหลายๆตัวดูนะครับแบบนี้ครับผมกด TNT ไปแมวโดนเครื่องนี้นะครับไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงครับผมระเบิดไปนี่แมวบินเฮ้ยแมวตายครับผมว่าลืมโยนน้ำยานี้เรื่องเอาใหม่โยนน้ำยาเข้าไปนะครับปึ๊บแล้วกดครับผมแบบนี้น่าจะรอดนะครับนี่มี resistance อยู่ระเบิดไปนี่เฮ้ยไม่รอดว่ะไม่เป็นไรเพื่อนถือว่าได้บินก็ดีแล้วนะฮะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปแบบหาเล่นดูนะครับผมบอกเลยว่าบินสูงมากๆนะโอเคผมและอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าครับโอเคฮะคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นยังไงนะถ้ามังกรเนี่ยไปที่ Nether นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่านะครับจากวันนี้อย่างแรกก็จะสร้างเป็นประตู portal ก่อนนะครับปึ๊บมาที่ The End แล้วนะครับต่อไปสร้างเป็นประตู Nether เหรออ๋อนี่โอ้โหเป็นประตู portal ขนาดใหญ่นะครับโอ้โหเนี่ยชนแตกแบบเป็นเหมือนกระจกเลยอ่ะผู้ชมดูดิโคตรโหดนะครับแล้วแบบนี้มันก็ warp ไปไม่ได้ดิครับเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อสร้างเป็นแบบประตูมิติขนาดยักษ์นะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็น mod นะเหมือนบังคับให้ไปเลยปะเนี่ยว่ะคือถ้ามันบินแบบไปตรงกลางปุ๊บน่าจะ warp ไปเลยฮะฟื้บเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ warp ด้วยว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหเสกมาเพียบเลยครับ what the fuck เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูดิ lag จะจัดเลยฮะเฮ้ยทำไมมันเสกออกมาเยอะแบบเนี้ยอะไรวะเนี่ยเละเลยฮะอ๋อคือมันแบบเหมือนมันมาด้วยหรือเปล่าวะอ๋อคือมันบินมาด้วยนะครับแต่แบบผมงงไอ้ที่มันเสกกันเยอะว่ะคืออะไรวะเนี่ยโอเคผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ